สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หลังจากที่เราได้จัดการหน้าแรกของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่หน้าแรกของเราก็ดูดีมีสไตล์ high class ขึ้นมาแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูหน้าอื่นๆต่อไปนะครับ ว่าเราจะจัดการในส่วนของหน้าอื่นๆยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทำตามเรียงไปตามนี้เลยนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรานะครับ วิธีการนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็ไปที่เกี่ยวกับเรานะครับ คลิกไปที่นี่เลยนะครับ หน้านี้มันก็จะยังโล่งๆอยู่เหมือนตอนแรกที่เราทำขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็ไปที่ Edit Page นะครับ เลือกที่ Edit with UX Builder เลยก็ได้นะครับ เขาก็จะโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็เลือกไปที่ Add Element นะครับ แต่ว่าของเดิมผมนะครับ มันก็ดูเรียบๆแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ แต่ว่าอันนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีกว่าเนาะ เลือกเป็น Flatsome Studio นะครับแล้วเราก็เลือกไปที่ About นะครับ ตรงนี้ เอาอันไหนมาใส่ดีครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนนะครับ แล้วก็ทำการคลิกมาใส่ได้เลยนะครับ ผมเอาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ ผมเลือกเป็น Import เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ กด Start นะครับก็คอยแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็ทำการ Import มาให้นะครับ นี่ภาพก็มา อันนี้ก็มานะครับ โอเค ตรงนี้อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเราเนาะ ผมก็ทำการ Copy มานะครับ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้อง Copy ของผมก็ได้นะ <laughs> เอาเป็นของเพื่อนๆเองนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ เกี่ยวกับ 724team.com นะครับ อันนี้เป็นอะไรดีนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ detail เนี่ยผมก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เอาแบบนี้ Copy ตรงนี้มาเลยนะครับ Copy โอเค ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเลย วางนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าบอกว่าตัวมันเล็กไปหน่อยนึงนะครับ ก็ทำการนะครับ ปรับเปลี่ยนได้นะ แล้วก็เลือกที่ 100% นะครับลองดูซิเปลี่ยนไหม150% โอ้ จะยาวไปหน่อยนะครับ 110% อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เล็กไปนิดนึงนะครับ 20 ละกันนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โอเคไปนะครับ ก็กด apply เนาะ โอเค ภาพตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็ read more นะครับ bottom เนี่ยเราสามารถใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้เนาะ ผมก็เลือก bottom นะครับ แล้วก็ delete ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับภาพนะครับถ้าสมมติว่าเราไม่เอาภาพตรงนี้นะครับเราก็เปลี่ยนเป็นภาพอื่นก็ได้นะครับ ไปดูหน่อยนะครับ Pixabay อันไหนดีครับ อันนี้ดีกว่านะครับ โอเคผมกดดาวน์โหลดเลยโอเคตามนี้นะครับก็ดาวน์โหลดมาเนาะ เรียบร้อยแล้วแล้วก็มาที่เว็บเรานะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเลือก Change Media นะครับแล้วก็อัปโหลด ภาพของเราเข้าไปนะครับ นี่อยู่นี่ Open นะครับ ที่จริงต้องใส่พวกนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่นะครับเพื่อความรวดเร็วเนาะ แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับผมเลือกแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยสังเกตว่าสีมันจะออกมัวๆขุ่นๆนะครับโอเวอร์เลย์อยู่นะครับก็ไม่ต้องใส่เป็นแบบนี้ นะครับ ได้แล้วเรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ อยากจะเพิ่มเติมเนาะก็ ใส่ในนี้ก็ได้นะครับเพิ่มมาอีกอันนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกเป็น text นะครับเลือกเป็น paragraph เนาะ apply ตรงนี้ปิดก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะบังสายตาเนาะ ตรงนี้นะครับเราก็เนื่องจากว่าต้องการตัวที่เป็น contact เนาะเราก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเอานี้ออกเนาะ แล้วก็นี่ครับ shortcode อย่าลืม นี่ insert shortcode นะครับเรียบร้อย apply นะครับ อัปเดตนะครับ โอเคแล้วก็มาดูหน้าหลักของเราหน้าตัว about us กันนะครับ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้แล้วนะครับก็จะแตกต่างจากของผมเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะปรับหน้าตาให้มันเป็นยังไงเลยนะครับเนี่ยจะสังเกตว่าตรงนี้มันจะ ใหญ่ไปหน่อยนึงนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลากลงมาข้างล่างก็ได้ edit ก่อน edit ก่อน ตรงนี้ใหญ่ไปนะครับก็ ลากมา ตรงนี้ได้ไหม ได้นะครับตรงนี้เสร็จแล้วก็อัปเดตนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ นี่ก็มาแล้ว นะครับ ก็ทั้งนี้เนี่ยก็สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็หน้าอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าสมัครสมาชิก แล้วก็อะไรอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมแบ่งเป็นอันๆไปเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่ยาวมากนะครับแล้วก็เพื่อนๆจะได้เลือกดูได้นะครับว่าจะใช้อันไหนดีเนาะ โอเคสำหรับในส่วนของเกี่ยวกับเรานะครับหรือว่า about us นะครับหน้านี้ก็เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆลองทำตามดูนะครับสวัสดีครับ